นกสินจัยจะไม่ทน โพสต์ปลุกใจ ถาม พร้อมกันแล้วใช่ไหม ช่วงกระแสการเมืองร้อนแรง การชุมนุมขับไล่รัฐบาล แผ่ขยายไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มประชาชนที่ออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบัน ล่าสุดนกสินจัยเปล่งพานิช นักแสดงชื่อดัง โพสต์สตอรี่ ผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพสีเหลือง มีมือทำมินิฮาร์ทอยู่ตรงกลาง พร้อมกับเขียนข้อความว่า พร้อมกันแล้วใช่ไหม ก่อนที่จะติดแฮชแท็ก อาทิ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อนุชนรักชาติศาสน์กษัตริย์ เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ เรารักพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมี เป็นต้น ทั้งนี้นกสินจัยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปส.อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ